ที่ทำการปกครองอำเภอสีดา ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลสีดา อำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันมีร้อยตำรวจเอกหญิงอรุณีอินทรมณีดำรงตำแหน่งเป็นนายอำเภอสีดา โครงสร้างภายในหน่วยงานแบ่งออกเป็น2กลุ่มงาน 2 ฝ่าย 1 สำนักงาน 1 ศูนย์ ประกอบด้วยกลุ่มงานบริหารงานปกครอง กลุ่มงานอำนวยความเป็นธรรม ฝ่ายทะเบียนและบัตร ฝ่ายความมั่นคง สำนักงานอำเภอ และศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ ด้านกายภาพ ที่ทำการปกครองอำเภอสีดา เปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.และช่วงเทศกาลปีใหม่เทศกาลสงกรานต์การเดินทางมีระบบขนส่งสาธารณะ รถ3ล้อเครื่องและรถจักรยานยนต์รับจ้างที่สะดวกต่อการเดินทางมารับบริการ และมีรถบริการเสริมจากที่ทำการปกครองอำเภอสีดาให้บริการรับส่งฟรีสำหรับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสที่ร้องขอซึ่งสามารถร้องขอได้ผ่านทางปลัดอำเภอกำนันและผู้ใหญ่บ้าน ภายในหน่วยงานมีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางหรือตำแหน่งจุดให้บริการอย่างสะดวกและชัดเจน มีที่จอดรถสำหรับคนพิการมีทางลาดสำหรับคนพิการ มีแถบเตือนให้ระมัดระวังพื้นต่างระดับบริเวณขั้นบันไดเพื่อให้ประชาชนรู้สึกปลอดภัยมีรถเข็นและเจ้าหน้าที่ไว้คอยบริการสำหรับคนพิการหรือผู้สูงอายุ มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการที่สามารถให้บริการประชาชนได้อย่างสะดวกรวดเร็วมีจุดแรกรับ มีเจ้าหน้าที่บริการประชาชนเพื่อช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้คำแนะนำการขอรับบริการการจัดเตรียมเอกสารและแบบฟอร์มต่างๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการและลดระยะเวลารอคอยมีระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม มีแสงสว่างที่เพียงพอต่อการให้บริการ มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้มารับบริการเช่นจุดบริการน้ำดื่มคอมพิวเตอร์ Wi-Fi ที่พักคอยที่นั่งพระสงฆ์มีป้ายชื่อพร้อมเบอร์โทรติดต่อของเจ้าพนักงานผู้รับผิดชอบงาน มีห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะสำหรับเพศชายเพศหญิงและผู้พิการมีจุดประเมินความพึงพอใจที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการมีการกำหนดพื้นที่สำหรับสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะในบริเวณที่เหมาะสมเพื่อรักษาสุขภาพของผู้มาใช้บริการคนอื่นๆด้านสถานที่ บริเวณด้านหน้ามีต้นไม้ร่มรื่นมีศาลาพักคอยที่เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจภายในหน่วยงานมีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวและพลังงานทดแทนเช่นการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนอาคารที่ว่าการอำเภอ การถอดปลั๊กไฟเมื่อไม่ใช้งาน กำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศและตั้งค่าอุณหภูมิไว้ที่ 25 องศา มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ มีถังขยะแยกประเภท มีการลดการใช้กระดาษภายในหน่วยงาน เช่นการใช้กระดาษ reuse ในงานทั่วไปที่ไม่จำเป็นต้องใช้กระดาษใหม่ การแนบเอกสารผ่าน QR Code ในงานที่ต้องใช้เอกสารแนบจำนวนมาก ด้านบริการ ที่ทำการปกครองอำเภอสีดาให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของประชาชนผู้มารับบริการเป็นอย่างมาก ได้ทำการสำรวจความต้องการปัญหาข้อเสนอแนะในการให้บริการจากประชาชนที่มารับบริการทั้งในรูปแบบของเอกสารและรูปแบบ QR Code เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาเสนอต่อผู้บังคับบัญชาร่วมกันวิเคราะห์ปรึกษาหารือ เพื่อนำข้อมูลที่ได้ไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาการให้บริการให้ดียิ่งขึ้น ที่ทำการปกครองอำเภอสีดา มีงานบริการที่ครอบคลุมประเภทงานประกอบด้วย งานทะเบียนและบัตร งานบริหารงานปกครอง งานความมั่นคง งานสำนักงานอำเภอ งานอำนวยความเป็นธรรม และศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ มีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการที่ง่ายต่อการให้บริการและรับบริการ มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ มีระบบแจ้งเตือนการให้บริการและระบบติดตามสถานะผู้รับบริการ มีระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ มีการนำผลการติดตามงานมาดำเนินการปรับปรุงงานการให้บริการจนเกิดผลลัพธ์ที่ดี มีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ มีการพัฒนาเพิ่มช่องทางการให้บริการ การให้คำปรึกษา มีการจัดทำแผนการติดตามผลการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวกที่ชัดเจน มีระบบการติดตามปัญหาที่เกิดจากการให้บริการที่ชัดเจน มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ การช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนคณะสงฆ์และคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอระดับตำบล โดยมีกองทุนย่าโมอำเภอสีดาช่วยเสริมและสนับสนุนการทำงานของภาครัฐอีกทีเช่นการมอบถุงยังชีพมอบทุนการศึกษาซ่อมแซมที่พักอาศัยให้แก่ผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส มีระบบไฟฟ้าสำรองกรณีเกิดเหตุไฟฟ้าดับเพื่อการให้บริการที่ต่อเนื่อง มีอุปกรณ์ดับเพลิงไว้ป้องกันกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้ มีการทบทวนและฝึกซ้อมการทำงาน ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินอย่างต่อเนื่อง ด้านบุคลากร มีการวิเคราะห์กำลังคนเพื่อจัดสรรบุคลากรให้เหมาะสมกับงานในช่วงเวลาที่มีปริมาณงานจำนวนมาก มีการสร้างสิ่งจูงใจให้แก่บุคลากรโดยการยกย่องและมอบประกาศนียบัตรหรือของรางวัลเมื่อเขาทำความดี มีการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัย โดยการส่งเสริมให้เข้ารับการฝึกอบรมตามโครงการของราชการส่วนกลางและส่วนภูมิภาค เพื่อให้เจ้าหน้าที่มีทักษะในการให้บริการและสามารถปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ ด้านผลลัพธ์ มีการสำรวจความพึงพอใจของประชาชนจากการรับบริการการติดต่อรับบริการมีความสะดวกรวดเร็วเข้าถึงบริการได้หลายช่องทาง มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการให้บริการเว็บไซต์ Facebook Line และแอปพลิเคชันต่างๆ จนทำให้สามารถใช้บริการได้จากทุกที่ทุกเวลา มีการติดตามสถานะงานบริการ และมีระบบร้องเรียนที่มีประสิทธิภาพ
ที่ทำการปกครองอำเภอสีดา เรามุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการบริการประชาชน ตามมาตรฐาน GECC สะดวกรวดเร็ว เข้าถึงง่าย และมุ่งมั่นการขับเคลื่อนนโยบาย ROPA Flagship Leave No One Behind เพื่อให้สังคมปลอดภัย มีความสงบสุข ประชาชนอยู่ดี กินดี มีความสุข